ไตราสารณคม พุทธังสรานังคายชามีธรรมมาสรานังคายชามีสังฆังสรานังคายชามีทุติยามปิโพยทางสรานังคายชามีทุติยามปิธางมังสรานังคายชามีทุติยามปิสังฆังสรานังคายชามีตติยามป ุทธังสรนังคาชามิตติยามปิธรรมสรนังคาชามีตติยามปิสังฆังสรนังคา,งา,า,งาชามีไตรสรณคม ทูธทางสรนางคายฉามีธรรมมสารางคายฉามีสางฆังสรนางคาจฉามีทุติยมปิพยทางสรนางคายฉามีทุติยมปิธรรมมงสรนางคาฉามีทุติยมปิสังฆังสรนางคายฉามีตติยมปี พุทธังสรณังคาชามิตติยามปิทาม,มังสารณังคาชามิตติยามปิสังฆังสารณังคาชามิไตรสรณคม พุทธังสารนังคายฉามิธรรมังสารนังคายฉามิสังขังสารนังคายฉามิทุติยามปิพุทธังสารนังคายฉามิทุติยามปิธัมงสามข้างังสารนังคายฉามิตติยามปิ พุทธังสรณังคาชามิตติยามปิธรรมัง,งสรณังคาชามิตติยามปิสังฆังสรณังคาชามิไตรสรณคมโ ทังสรานังค้ายจะมีธางมังสรานังค้ายจะมีสังฆังสรานังค้ายจะมีทุติยามปิโพยทังสรานังค้ายจะมีทุติยามปิธางมังสรานังค้ายจะมีทุติยามปิสังฆังสรานังค้ายจะมีตติยามปิโพ ทางสารนังคาชามิตติยมามปิธรรมสารนังคาชามิตติยมามปิสังฆังสรนังคาชามีไตรสรนคม พุทธังสรานังคายชามิธรรมังสรานังคายชามิสังฆังสรานังคายชามิทุติยามปิพุทธังสรานังคายชามิทุติยามปิธรรมังสรานังคายชามิทุติยามปิสังฆังสรานังคายชามิตติยามปิ โพธัาางสารนังคาชามิตติยมามปิธัมมังสารนังคาชามิตติยามปิสังขังสรนังคาชามีไตรสรณคม พุทธังสรานังคายฉามีธรรมังสรานังคายฉามีสังฆังสรานังคายฉามีทุติยามปิพุทธังสรานังคายฉามีทุติยามปิธรรมังสรานังคายฉามีทุติยามปิสังฆังสรานังคายฉามีตติยามปิ ໂພທັງສະຣະນັງຂາຈະມິຕະຕິຍຳພິທັມັງສະຣະນັງຂາຈະມິຕະຕິຍຳພິສັງຄັງສະຣະນັງຂາ